นี่คือหูฟังที่ดีไซน์สวยมาก รองรับ Hi-Res แบบไร้สายด้วย แถมมี ANC ระบบตัดเสียงรบกวน แบตก็อึดชาร์จเต็มครั้งเดียวใช้ได้เกิน หนึ่ง วันเลยครับ Q TAYMEE ครับ และคลิปนี้มาเป็นหูฟังแบบสไตล์ headphone นะครับ ที่บอกเลยว่าดีไซน์สวยคุณภาพดีมากๆนะครับ พร้อมกับความสามารถเพียบเลยที่จัดมาให้ในราคาที่ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับ ตัวนี้คือ Headphone Edifier ดับเบิลยู เอช เก้า ห้า ศูนย์ เอ็น บี นะครับ ตัวนี้ โอ้โห นี่เลยก็จะขึ้นอยู่นะ เขาได้รางวัล Red Dot Winner สองพันยี่สิบสาม นะครับ Design Award สองพันยี่สิบสาม มีจุดเด่นหลายอย่าง Hi-Res นะครับ เป็น Audio แบบ Wireless ไร้สายด้วยนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็เขาก็จัดเต็มอยู่เหมือนกัน เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า มาดูของในกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอกับกล่องอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นกล่องแล้วก็ผิวเป็นผ้านะครับ ทำมาดีมากๆเลยเพื่อเก็บ headphone ของเรานะครับ เปิดมาก็จะมี headphone นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ อย่างสายชาร์จ ยู เอส บี A to C นะครับ มีสาย สามจุดห้า มิล แล้วก็มีหัวแปลงสำหรับเสียบบนเครื่องบินก็ให้มาด้วย พูดถึงวัสดุดีไซน์คือแบบดีหล่อมากๆนะครับ และที่สำคัญที่ผมชอบเลยคือวัสดุนะครับ จับเจิบแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยมันแน่น มันดูแบบไม่กองแก๊งอ่ะนะฮะ แล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนี่ คุณสามารถพับได้ทั้งแบบสองข้างเลยนะ ข้างนี้ก็พับได้ ข้างนี้คุณก็พับได้เหมือนกันนะครับ เวลาเก็บอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะสะดวกหน่อย เวลาเก็บใส่กล่องมันต้องพับอ่ะนะ วัสดุเนี่ยจริงๆโดยรวมข้างบนก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นโลหะนะครับ ที่ยืดหยุ่นได้ อ่า แล้วก็จะมีบางส่วนก็แน่นอนเป็นพลาสติก มีโลโก้ Edifier นะครับ มีบางส่วนเป็นแบบว่าโลหะบ้างนะครับ ซึ่งก็ทำมาโดยรวมเรียกว่าดูดีเลยนะครับ แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยสำหรับใครที่แบบเออไซส์หัวเราใหญ่หน่อยแล้วก็ปรับได้นะครับ เนี่ยทำมาดีเลยนะฮะ รู้สึกดีมากเวลาแบบดึงเข้าดึงออกอะทำมาแบบดีกลไกเขาน่าจะดีเยี่ยมเลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องของนี่นะฮะที่เสียบสายด้านล่าง อ่า อันนี้คือเสียบสายหูฟังได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ยู เอส บี ซี รวมไปถึงปุ่มนะครับซึ่งปุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง และตรงกลางระหว่างเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็ใช้พวกแบบว่าเล่นเพลงหยุดเพลงได้ด้วย แล้วก็จะมีปุ่มแยกมาอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มตัว M ตัวนี้นะฮะ เอาไว้ปรับพวกระบบเสียงนะครับ ตัดเสียงรบกวนในระดับต่างๆ อ่า สลับได้ด้วยปุ่มนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของความสบายครับ ตัวนี้โอ้โหนิ่มมาก แล้วก็กดแล้วคืนรูปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตรงเรียกว่าตัวรองหูตรงนี้เนาะที่เราใส่กันนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยนี่ที่มันแบบสัมผัสกับหัวด้านบนของเรานะครับ ก็ทำมาเป็นนิ่มๆ แล้วก็คืนตัวได้ดีมากๆนะครับ ลองใส่ดูนี่บอกเลยว่าสบายมากๆนะฮะ นี่ เนี่ยมันนิ่มนะครับ สบายไม่ได้รู้สึกว่าแบบ กดหัวหรือว่าเจ็บส่วนไหนเลยนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมเลยครับ ใส่แล้วเท่ด้วย ถามว่าหนักไหมนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในขั้นหนักจนรู้สึก ก็คือพอมันเป็น headphone เนี่ย ก็ใครที่เคยใช้พวก earbud หรือหูฟังปกติมาก็จะรู้สึกหนักขึ้นอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าเออมันไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็เวลาเราแบบเออไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราก็เอามาไว้ที่คอได้ พักไว้ที่คอได้แบบนี้นะครับ ในเรื่องของดีไซน์นี่เรียกว่าโดนละ ของผมนี่คือโดนตกแล้วนะครับ ดีไซน์เรียบๆหรูๆแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Edifier Connect ด้วยเพื่อเชื่อมต่อแล้วก็เรียกว่าเปิดแบบว่าโหมดความสามารถทั้งหมดที่เขาสามารถปรับได้นะฮะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนอกจากการใช้ดูเรื่องของแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ คุณก็จะสามารถปรับในเรื่องของ อี คิว ได้ด้วย ก็จะมี preset มาให้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสามารถ customize ปรับเองเลยก็ได้ อันนี้หลายคนก็ชอบและปรับเองได้ด้วย และนอกจาก อี คิว แล้วเนี่ย อีกหน้าหนึ่งเราสามารถปรับนะครับ เป็นเรียกว่าประเภทของสื่อที่เราชมได้ ก็มีตั้งแต่เพลงเป็น music นะครับ มีในโหมดของเกม อ่า อันนี้ก็จะลด delay ลงครับเวลาเล่น อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าผมไม่มีตัวเลขเหมือนกันว่าลดมาขนาดไหน แต่จากที่ลองเล่นแล้วเนี่ย มันก็คือไม่รู้สึกว่า delay นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกโหมดนึงก็คือโหมด theater หรือว่าเอาไว้ชมหนังชมภาพยนตร์คอนเทนต์อย่าง Netflix หรืออะไรแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้เสียงมันแตกต่างจากการฟังเพลงปกติ มันก็จะมีเรื่องของ surround เรื่องของความกระหึ่มที่มากขึ้นเวลาดูหนังครับ headphone ตัวนี้เป็น driver หูฟังฟิล์มไทเทเนียม composite ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดสาม ครับ แล้วก็สามารถอ่านไฟล์ codec อย่าง เอส บี ซี แล้วก็ แอล แดก ได้นะฮะ ก็คือ Hi-Res นั่นแหละ แบตเตอรี่นี่อึดมากนะครับ คือถ้าคุณเปิด ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนเนี่ย คุณสามารถใช้ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งได้ถึง สามสิบห้า ชั่วโมง คือมันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันไปเลย และใช้ได้เกิน สอง วันเลย ถ้าคุณปิด ANC ตัดเสียงรบกวนนะครับ โอ้โห เขาให้แบตมาแบบว่าสุดยอดมาก วันหนึ่งเราอาจจะใช้แค่แบบว่า สามสี่ ชั่วโมง อย่างนี้ก็ใช้ได้หลายๆวันมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับ เจ้าตัวนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับในการชาร์จแบตให้เต็ม แถมยังรองรับการชาร์จไวด้วยนะครับ เผื่อใครที่แบบเอ้ยแอบเติมแบตสักนิดนึงก่อนเอาไปใช้ต่อนะครับ ต้องบอกว่าชาร์จเพียง สิบ นาทีเนี่ยคุณจะใช้ได้ถึง เจ็ด ชั่วโมงเลยครับ ตัวนี้มีความสามารถที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่ผมว่าชอบมากๆ คือต้องบอกครับว่าเขามีโหมดในการตัดเสียงนะครับถึง ห้า แบบให้ได้ปรับกันนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ High Noise Cancellation ก็คือแบบปรับเปิดสุดเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าตัดเสียงได้ดีมากๆ ต้องบอกว่าผมไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับว่าเออสามารถตัดเสียงรบกวนได้กี่เดซิเบล แต่ต้องบอกว่ามันคือมันเงียบเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็น headphone เวลาครอบหูมันเงียบระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราเปิด noise cancellation เนี่ยเรียกว่าตัดเสียงรบกวนได้เทียบได้กับพวกหูฟังราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ให้อารมณ์แบบนั้นเลย นอกจากนั้นก็มีการลดระดับการตัดเสียงลงมา อันที่สองคือ medium noise cancellation นะครับ ก็จะลดลงมาตามตามชื่อเนาะจาก high มา medium หลังจากนั้นก็จะเป็น wind reduction นะครับ อันนี้จะเหมือนเป็นการตัดเสียงลมที่เข้าหูฟังฮะ ก็จะเหมือนลดลงมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเปิด Ambient Mode ได้ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไมค์เลย ให้เราได้ยินเสียงรอบๆนะครับ มีใครเดินมาคุยด้วยหรืออะไรยังไงเดินอยู่ข้างนอกรถลาอันตรายเนี่ยเราก็สามารถใช้โหมดนี้ในการได้ยินเสียงข้างนอกได้นะครับ และอีกหนึ่งโหมดก็คือปิดนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็กันเสียงดีระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า headphone เนี่ยมันครอบหูแล้วมันค่อนข้างแนบสนิทมากๆนะครับ ตัวนี้มีไมค์ให้มาถึง สี่ ตัวเลยนะครับ เวลาใช้คุยโทรศัพท์คือชัดเจนมากๆเลยนะครับ สะดวกดีก็คือเราก็ฟังเพลงอยู่ก็กดรับได้เลยนะครับ แล้วก็คุยจาก headphone ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วต้องบอกว่าไม่ได้เสียงแบบชัดอย่างเดียวนะ คือเสียงมันแบบเคลียร์ใสสะอาดด้วยนะครับ ด้วยการที่ไมค์ของเขาเนี่ยเคลียร์เสียงต่างๆให้ด้วยครับ สวัสดีครับ นี่คือเสียง test นะครับ จากไมค์ของ Edifier ดับเบิลยู เอช เก้าห้าศูนย์ เอ็น บี ครับ ซึ่งว่าเวลาเราใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยเสียงเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยลอง test เป็นเสียงนี้ให้ดูใช้หูฟังอยู่นะครับ แล้วก็อัดเสียงลงมือถือแบบโดยตรงเลยนะฮะ ก็จะมาดูกันว่าเสียงเป็นยังไงคุณผู้ชมก็ลองเม้นต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเสียงชัดเจนแล้วก็เคลียร์ใสขนาดไหนครับ และเขามีความสามารถอย่าง Multi Connection นะครับทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกันได้นะครับทำให้เราอย่างผมเนี่ยมีมือถือ สอง เครื่องเนี่ยก็ไม่ต้องแบบว่าสลับ Connection ไปมานะครับ คือมันเชื่อมต่อได้เลย สอง เครื่องอ่ะเราก็หยิบไปใช้ได้เลยเวลาสลับมือถือ มีโหมดหนึ่งผมชอบมากชื่อว่า Safe Volume นะครับ หรือว่าเสียงที่ปลอดภัยนั่นเองมันเป็นยังไง เมื่อเราเปิดเนี่ยคุณจะสามารถเร่งเสียงได้สุดนะครับ สุดยังไงเนี่ยก็จะไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการแบบ save หูตัวเองเนาะ บางทีเราฟังเพลงมันๆหรือเพลงอะไรเนี่ยเราก็เผลอเปิดมันดังๆ แล้วมันสะใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีผลต่อหูของเราไม่ดีนั่นเองฮะ ซึ่งถ้าเราเปิดโหมดนี้ก็อย่างที่บอกก็จะช่วย save หูของเราได้ครับ ส่วนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไมค์ใส่เข้าไปในนี้เพื่อ test เสียงว่าเป็นยังไงครับ
Live fast, we do it like that, and we don't lie. We wanna be mad, but oh, better things to do with my time, better things to do with my time. I gave a second chance to Cupid, but now I left you feeling stupid. Super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 oh my, oh my God, 예상했어 나 I was really hoping that he will come through.
ในเรื่องของเสียงผมชอบนะครับ ก็คือมันมีเบสที่แบบว่ากำลังดีเลยฟังสนุกมากๆนะครับ คือไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ที่ทำได้ดีอีกก็คือเรื่องของเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำนั่นเองฮะทำได้ดีมากๆเลยนะครับเอ่อจะมีเรื่องของเสียงสูงครับที่เรียกว่าก็ดีแต่ว่าคือมันยังไม่แบบดีจนสุดใสขนาดนั้นในเรื่องของเสียงสูงนะครับ ก็โทนเสียงก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าฟังเพลงสนุกนั่นแหละ แล้วก็แน่นอนครับหูฟังตัวนี้รองรับนะครับ Hi-Res แล้วก็ Lossless ได้ ซึ่งหาฟังได้ง่ายๆก็อย่างแอปพลิเคชันอย่าง Tidal นั่นเองก็สามารถไปฟังกันได้คุณจะได้เต็มอิ่มเลยกับคุณภาพเสียงที่สุดยอด มากๆครับ มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับในเรื่องของการฟังไฟล์อย่าง แอล แดค เนี่ยต้องบอกว่ารองรับเฉพาะฝั่งของ Android เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ iPhone หรือ iOS เนี่ยก็ยังไม่ได้รองรับนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องการควบคุมนะครับ อย่างที่บอกว่าใช้ทั้งหมดเนี่ยสี่ปุ่มด้วยกันนะครับ ตามตารางนี้เลยก็จะมีปุ่มของการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มตรงกลางที่เป็นปุ่ม power รวมไปถึงปุ่มตัว M นั่นเองนะครับ ก็ลองดูตารางนี้ได้เลยนะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้เดิมทีเนี่ยราคาเปิดมาคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ผมบอกเลยว่าคุณซื้อไม่ถึง ห้าพัน ด้วยซ้ำนะครับ ในวันที่ เก้าเก้า ที่จะถึงนี้ คุณจะได้ราคาต่ำมากๆเลยถึง สี่พันเก้าสิบ บาทเลยนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็จะมีช่องทางของ Shopee กับ Lazada เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วกันก็ลองไปกดดูกันได้ แล้วก็มีเรื่องของการใส่โค้ดด้วยรายละเอียดในแคปชั่นเลยครับ หูฟังหรือ headphone ดีๆก็มาแนะนำกันอีกแล้ว ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกเลยว่าใครที่แบบอยากได้เรื่องของความเงียบนะครับ ฟังเสียงคุณภาพได้ Hi-Res Lossless อะไรแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงมีความสามารถในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนต่างๆ ที่ปรับได้เยอะสุดๆ แล้วก็สามารถ Custom อี คิว ได้ เล่นเกมได้ดูหนังดีนะครับ ฟังเพลงก็เพราะด้วยตัวนี้มีครบให้เลย พร้อมกับราคาดีๆที่เอามาฝากกัน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นต์มากันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยละกัน กดมันให้หมดเลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วจะมีอะไรดีๆ มาแนะนำกันอีกนะครับ ในเดือนนี้เดือนกันยายนของสนุกๆ น่าจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ติดตามกันได้เลยครับกับ Q TAYMEE คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ